จังหวัดอุบลราชธานีบูรณาการจัดฝึกอบรมค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเยาวชน นรข.อุบลแจกน้ำช่วยชาวบ้านหลังประสบภัยแล้ง อุบลราชธานีจัดงานมหกรรมการค้าลุ่มน้ำโขงครั้งที่หนึ่ง อุบลราชธานีประชุมเชื่อมโยงความสัมพันธ์เพื่อลดปัญหาอุปสรรคการค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกันจับกุมตัวผู้ต้องหาวิ่งราวทรัพย์สร้อยคอทองคำที่บริเวณหลังตลาดดอนกลาง เจ้าหน้าที่ตรวจยึดไม้ยางนาได้ที่ตำบลกลางอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี การประปาส่วนภูมิภาคสาขาอุบลประกาศปิดน้ำเพื่อทดสอบระบบท่อพื้นที่เทศบาลเมืองวารินชำราบ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีสำรวจแหล่งท่องเที่ยวหาดชมดาว ติดตามรายงานข่าวทั้งหมดได้ทางข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลอีกสักครู่ค่ะ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดกับ วีเคเบิล ด้วยสุดยอดคอนเทนต์ที่ดีและแรงที่สุด คัดสรรช่องรายการระดับพรีเมียมเพื่อท่านสมาชิกโดยเฉพาะ และเพื่อตอบแทนท่านสมาชิกที่ให้การตอบรับ วีเคเบิล ด้วยดีเสมอมา วันนี้ วีเคเบิล ยกระดับการให้บริการสู่มาตรฐานใหม่ รองรับการออกอากาศในระบบดิจิตอลด้วยสัญญาณภาพที่คมชัดยิ่งขึ้น เปลี่ยนสู่ วีเคเบิล ซี ที เอช ไม่พลาดกับการรับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่เดียวในอุบลราชธานี ในระบบโครงข่ายเคเบิล สามารถรับชมรายการได้ทั้งระบบอนาล็อกและดิจิตอล และสามารถอัพแพ็กเกจเพิ่มได้ตามต้องการ เปลี่ยนเป็น วีเคเบิล ซี ที เอช โทรเลยวันนี้ที่ วีเคเบิล ซี ที เอช ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง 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 สี่ ถึง ห้า บริษัท ซี ซี Computer ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง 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 และที่ วีเคเบิล วารินชำราบ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนชีวิตดิจิตอล เปลี่ยนเป็น วีเคเบิล ซี ที เอช
ฝันได้ให้เราทำ ยี่สิบ ปีของการทำงาน สร้างสรรค์สื่อคุณภาพ สีสันมีเดียเฮาส์
Event. Advertising. Service.
Organizer. New Media. Isan Media House. One Stop Media Solution.
โฆษณาครบจบที่เรา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทีวีบนประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับดิฉันพลอยชนกปักศรีสุวรรณค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ได้บูรณาการจัดฝึกอบรม ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเยาวชนด้วยระเบียบวินัย สร้างชีวิตใหม่ด้วยสายใยรักแห่งครอบครัวรุ่นที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ที่กองร้อยเครื่องยิงหนักกรมทหารราบที่หก ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นายคันฉัตรตันเสถียร รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดการฝึกอบรม ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเยาวชน ด้วยระเบียบวินัย สร้างชีวิตใหม่ด้วยสายใยรักแห่งครอบครัวรุ่นที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสาม ศูนย์อำนวยการสร้างพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดอุบลราชธานีศูนย์นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานี และกรมทหารราบที่หก ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น เพื่อเสริมสร้างฟื้นฟูและพัฒนาศักยภาพของเยาวชน ในจังหวัดอุบลราชธานี ให้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญในการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่เข้มแข็งเอาชนะยาเสพติด และเป็นพลังแผ่นดินที่สำคัญของประเทศชาติ ซึ่งต้องใช้กระบวนการฝึกอบรมที่มีบูรณาการร่วมกันจากวิทยากรหลายสาขาอาชีพ เพื่อพัฒนาทักษะและวิธีการดำรงชีวิตให้ปลอดจากยาเสพติด รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า ขอให้กำลังใจเยาวชนทุกคนที่เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรดังกล่าว ในการกลับไปเป็นผู้นำครอบครัว และสมาชิกครอบครัวที่มีคุณภาพ มีกำลังใจที่เข้มแข็ง เป็นกำลังสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติดของชุมชนและสังคมต่อไป ทั้งนี้ในการฝึกอบรมรุ่นที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีเยาวชนในจังหวัดอุบลราชธานีเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน ห้าสิบ คน นรข.เขตอุบลราชธานีนะคะ ได้นำรถน้ำไปแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภค ให้แก่ชาวบ้านที่ประสบปัญหาภัยแล้งที่บ้านนาสนามอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงนี้ส่งผลกระทบให้น้ำในบ่อแห้งเหือด เกษตรกรได้รับผลกระทบในหลายพื้นที่ ในอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงอุบลราชธานี จึงได้นำกำลังพลกว่า สิบ นาย นำรถน้ำบรรทุกน้ำ หกพัน ลิตร ออกให้การช่วยเหลือแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคให้แก่ชาวบ้าน ที่ประสบปัญหาภัยแล้งกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนที่นาสนาม อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้นาวาเอกเฉลยเกษมคุณารักษ์ ผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีกล่าวว่า แผนในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงอุบลราชธานี ซึ่งทางหน่วยมีรถน้ำเตรียมพร้อมออกช่วยเหลือทุกเมื่อ หากมีผู้ประสบภัยต้องการน้ำให้ประสานมายังหน่วย ซึ่งพร้อมเข้าช่วยเหลือ หากมีการร้องขอเข้ามาซึ่งจากวันนี้ทางหน่วยก็ต้องส่งน้ำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่ จนกว่าจะบรรเทาและเข้าสู่ภาวะปกติ และที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ได้จัดงานมหกรรมลุ่มน้ำโขงครั้งที่หนึ่งค่ะ เสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการค้าและความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาค อนุภาคและระดับท้องถิ่นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สอง มีนาคมค่ะ ที่สนามบริเวณศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังเก่า นางสาวอุรวีเงารุ่งเรือง รองปลัดกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงานมหกรรมการค้าลุ่มน้ำโขงครั้งที่หนึ่ง โดยมีนายวันชัยสุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ผู้แทนจากราชอาณาจักรกัมพูชา สปป.ลาว และผู้แทนประเทศเวียดนาม ร่วมให้เกียรติเป็นพิธีเปิดงาน มหกรรมการค้าลุ่มน้ำโขงครั้งที่หนึ่ง จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นการดำเนินงานร่วมกันของกระทรวงพาณิชย์กับจังหวัดอุบลราชธานี ในการส่งเสริมและพัฒนาการค้าชายแดน การค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน ตามนโยบายของรัฐบาล และกระทรวงพาณิชย์ ในการขยายความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจการค้าการลงทุน และการตลาดภายใต้กรอบความร่วมมือ และข้อตกลงการค้าในภูมิภาค รวมทั้งการสร้างความเป็นหุ้นส่วนของความร่วมมือทางเศรษฐกิจ เสริมสร้างความสัมพันธ์ในทุกระดับเพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย ขยายการค้าในภูมิภาค โดยการค้าชายแดนและการค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน วัตถุประสงค์การจัดงานเพื่อสนับสนุนการตลาด การเชื่อมโยงและการกระจายสินค้า รวมทั้งเพิ่มช่องทางการจำหน่าย และสร้างเครือข่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่น โอ ท็อป เอส เอ็ม อี จากทุกจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อกระตุ้นให้ผู้ผลิตผู้ส่งออก มีความรู้ความเข้าใจด้านการตลาด การบริหารจัดการ การดำเนินธุรกิจการส่งออก มาตรฐานผลิตภัณฑ์ และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนเอง ให้สามารถส่งออกตลาดต่างประเทศ ได้เพิ่มมูลค่าการค้าชายแดน และสร้างความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้าน ส่งเสริมและพัฒนาสินค้าให้มีศักยภาพในการแข่งขันนำไปสู่การพัฒนาการค้าการลงทุน เสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการค้าและความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาค อนุภาคและระดับท้องถิ่น ประเภทสินค้าที่จัดแสดงและจำหน่ายภายในงาน สินค้าประเภทผ้าและเครื่องหนัง สินค้าประเภทของใช้ตกแต่งของที่ระลึก สินค้าประเภทอาหารและเครื่องดื่ม และสินค้าประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร สำหรับสินค้าหัตถกรรมจากประเทศเพื่อนบ้าน สปป.ลาวได้แก่กาแฟ ผ้าทอ เครื่องจักสานพื้นเมือง เครื่องเงิน เวียดนามได้แก่ไม้แกะสลัก ภาพวาดสีน้ำมัน ของที่ระลึก เครื่องใช้และตกแต่งบ้าน กัมพูชาได้แก่หัตถกรรม ไม้แกะสลัก เครื่องเงิน สาธารณรัฐประชาชนจีนได้แก่เครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าแสงอาทิตย์ เครื่องกรองน้ำขนาดจิ๋ว ผลที่คาดว่าจะได้รับสามารถเพิ่มมูลค่าการจำหน่ายสินค้าของผู้ประกอบการตลอดงานไม่น้อยกว่า สามสิบ ล้านบาท พัฒนากระบวนการเรียนรู้ของผู้ประกอบการ จากการศึกษาซึ่งกันและกันในระหว่างการจัดงาน เพื่อพัฒนาปรับปรุงคุณภาพสินค้าของตน สร้างเครือข่ายความร่วมมือ ความสัมพันธ์ทางการค้า และความเป็นหุ้นส่วนธุรกิจตัวแทนการค้าระหว่างกัน
ในงานดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นในจังหวัดอุบล
และจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พร้อมด้วยตัวแทนผู้ประกอบการจากประเทศกัมพูชา ลาว และเวียดนามนะคะ ร่วมประชุมเชื่อมโยงความสัมพันธ์เพื่อลดปัญหาอุปสรรคทางการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมสุนีแกนจังหวัดอุบลราชธานี นายวันชัยสุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยผู้แทนภาครัฐผู้ประกอบการจากประเทศกัมพูชา ลาว และเวียดนาม ร่วมประชุมเชื่อมโยงความสัมพันธ์ เพื่อลดปัญหาอุปสรรคทางการค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน ที่ประชุมมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการดำเนินงานทางการค้าการลงทุน และปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมา โดยมีการทำข้อตกลงสินค้าเกษตร และจับคู่ธุรกิจด้านการเกษตร ระหว่างผู้ประกอบการ พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กับผู้ประกอบการประเทศเพื่อนบ้าน จากประเทศกัมพูชา ลาว และเวียดนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมา จังหวัดอุบลราชธานีได้จัดกิจกรรมเพื่อลดปัญหาอุปสรรคทางการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านมาโดยตลอด ทำให้มีรายได้จากการส่งออกสินค้าเกษตรเป็นจำนวนมาก สำหรับการประชุมและจัดกิจกรรมต่างๆ ครั้งนี้ เป็นเวทีในการกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าการลงทุน การท่องเที่ยว ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน รองรับเข้าสู่ประชาคมอาเซียน อีกทั้งเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรให้ยั่งยืนอีกด้วย
แล้วจะทำการส่งมาอีกทีหนึ่งซึ่งเซ็นในนามแทนผู้ประกอบการ
เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะได้ร่วมกันจับกุมตัวผู้ต้องหาวิ่งราวทรัพย์ได้ที่บริเวณหลังตลาดดอนกลางค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบเก้า นาฬิกา ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีอภิชาติเพชรประสิทธิ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี ร่วมกันจับกุมตัวผู้ต้องหาวิ่งราวทรัพย์สร้อยคอทองคำจำนวนหนึ่งคน ที่บริเวณหลังตลาดดอนกลาง ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี จึงได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเดชอุดมร่วมการจับกุมตรวจยึดไม้ห่วงห้ามได้ที่ตำบลกลางอำเภอเดชอุดมค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบหก นาฬิกา ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีอภิชาติเพชรประสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีพันตำรวจเอกชัยกฤษโชติวันผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเดชอุดมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเดชอุดมร่วมกันจับกุมตรวจยึดไม้ห่วงห้ามไม้ยางนาที่ป่าด้านทิศตะวันออกบ้านหลุบเหลาหมู่ที่หกตำบลกลางอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีด้วยของกลางไม้ยางนาจำนวน แปดสิบเอ็ด ท่อนจึงได้นำของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเดชอุดมอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป มีประกาศจากการประปาส่วนภูมิภาคสาขาอุบลราชธานีนะคะประกาศปิดน้ำเพื่อทดสอบระบบท่อค่ะพื้นที่เทศบาลเมืองวารินชำราบค่ะ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาอุบลราชธานีประกาศปิดน้ำเพื่อทดสอบระบบท่อ Zero Test พื้นที่เทศบาลเมืองวารินชำราบในคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง สองนาฬิกาพื้นที่ได้รับผลกระทบได้แก่ชุมชนกุดเป่งชุมชนหนองบกชุมชนแหลมทองชุมชนสำราญชุมชนบ้านสวนวรินทร์ชุมชนหนองกอกชุมชนหนองตาโพนและบ้านคำเจริญการประปาส่วนภูมิภาคสาขาอุบลราชธานีจึงขอให้ผู้ใช้น้ำกรุณาสำรองน้ำในวันและเวลาดังกล่าวด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะประชุมส่วนราชการสัญจรนะคะพร้อมนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการสำรวจแหล่งท่องเที่ยวหาดชมดาวที่มีแก่งหินเกิดขึ้นตามธรรมชาติที่สวยงามค่ะ ที่วัดปากแซงตำบลนาตาลอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีนายวันชัยสุทธิวรชัยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานประชุมหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานในอำเภอและคณะกรมการจังหวัดอุบลราชธานีครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนการประชุมได้มอบเครื่องหมายเข็มอาสารักษาดินแดนให้แก่นายอำเภอพร้อมได้แจ้งให้นายอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหัวหน้าที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมในการแก้ไขและการช่วยเหลือปัญหาภัยแล้งให้กับประชาชนในพื้นที่หลังจากนั้นได้นำหัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการล่องเรือสำรวจแหล่งท่องเที่ยวที่หาดชมดาวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในบริเวณหมู่บ้านโนนตาลอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีเนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีความสวยงามทั้งทิวทัศน์ของแม่น้ำโขงซึ่งเป็นจุดเด่นสำคัญและมีแก่งหินที่อยู่ใต้ลำน้ำโขงในช่วงฤดูน้ำหลากแก่งหินเหล่านี้จะจมอยู่ใต้แม่น้ำโขงเนื่องจากแรงน้ำวนกัดเซาะจึงทำให้แก่งหินกลายเป็นแอ่งน้ำเล็กใหญ่จำนวนมากหินที่ถูกน้ำกัดเซาะมองเห็นเป็นภาพศิลปะที่สวยงามผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าจังหวัดอุบลราชธานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวหาดชมดาวให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติสำหรับนักท่องเที่ยวต่อไป และเราจะมาปิดท้ายกันด้วยข่าวพยากรณ์อากาศจังหวัดอุบลราชธานี ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้ดิฉันและทางทีมข่าวทีวีอุบลทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีอากาศร้อนบางพื้นที่ในตอนกลางวัน ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่อ อำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่นาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใด อำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสิบห้านาที
หนูเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิล ครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิล ค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่า ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า เก้าสิบสาม ช่อง พร้อมลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกชั้นนำมากมาย เพียง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ค่าติดตั้งฟรี วีเคเบิล สมัครวันนี้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง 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 ห้า และ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง หนึ่ง ห้า หก เจ็ด จากทีมงาน เก้าสิบห้า สบายสเตชันรู้ทุกเรื่องเมืองอุบล ฟังข่าวเอาฮาสบายแชร์สบายทอล์กโดยดีเจพี่เกียงเกรียงศักดิ์นาเวียง และดีเจก้อยจากกมลวันแสงวง ทุกวันบ่ายสามครึ่งทางวีเคเบิลทีวีอุบล